ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ
คือมันมีข่าวออกมาว่าเอ๊ะคนที่มีงานอดิเรกปลูกต้นไม้เนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อวัณโรคเทียมได้
อืม ค่ะ
<laughs> เอ๊ะ มันแปลกๆไหม
วัณโรคเทียม
ทำไมปลูกต้นไม้แล้วถึงเสี่ยง
อืม ธรรมชาตินะต้นไม้เนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติอา
ใช่ แล้วก็ช่วยในเรื่องของออกซิเจนใช่ไหมคุณนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไม่คิดว่าต้นไม้จะเป็นโทษนะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะแต่อย่างก่อนแรกเลยสิ่งแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำความรู้จักก่อนว่าวัณโรคเทียมกับวัณโรคปกติเนี่ย
อืม ค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงวัณโรคเทียมคืออะไร
อืมเพราะปกติเราจะได้ยินแต่วัณโรค
ปกติใช่ไหมคะ
แล้วคราวนี้มีคำว่าเทียมขึ้นมาด้วย
ใช่ นะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูหน่อยว่าอาการมันแตกต่างกันไหมนะคะเป็นแล้วเนี่ย
อืม อืม
ถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่าแล้วในเรื่องของการรักษาล่ะ
ค่ะ
มีความแตกต่างกับวัณโรคปกติอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะ ให้คุณหมอมนูญนะคะให้คุณหมอมนูญ มาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีผู้ป่วยที่เป็นแล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
อาการอย่างไรอะไรยังไงบ้างนะคะวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากนายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์หัวหน้าห้อง ICU เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสันทรคุณนฤนาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะวัณโรคเทียมค่ะเราได้ยินมาช่วงนี้นะคะเขาเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับอะไรยังไงคะอาการโดยเฉพาะอาการนะคะ
คือวัณโรคเทียมก็มีหลายชนิดมากเลยนะครับเป็นโรคที่เป็นเชื้อที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับในน้ำในดินไม่ก็อยู่ในบ้านในอาคารนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโรคที่ไม่ติดต่อระหว่างคนกับคนนะครับ
ค่ะ
คือเราไปได้เชื้อนี้จากสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วเข้าไปในปอดเราแล้วก็ป่วยเป็นโรคนะครับคือบางคนเนี่ยสมมติว่า ภูมิคุ้มกันต่ำมากอย่างคนติดเชื้อ HIV เนี่ยบางคนก็อาจจะเสียชีวิตได้ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ถ้าเมื่อเราแข็งแรงดีเราหายใจเข้าไปไม่เป็นไรครับ
ค่ะ อืม
นะครับมันต้องเป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะครับเช่นมีโรคหลอดลมโป่งพองเคยป่วยเป็นวัณโรคมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหอบหืดอะไรพวกนี้อาจจะติดเชื้อได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาการล่ะคะคุณหมออาการเป็นยังไงนะคะ
คืออาการส่วนใหญ่ก็เป็นอาการเหมือนกับโรคติดเชื้ออย่างอื่นนะครับจะมีไอมีเสมหะนะฮะบางคนก็มีไข้นะครับและเอ็กซเรย์ปอดก็จะมีผิดปกตินะครับแต่วิธีการตรวจคือต้องเอาเสมหะไป ย้อมเชื้อและเพาะเชื้อย้อมเชื้ออย่างเดียวบอกไม่ได้ว่าเป็นวัณโรคแท้หรือวัณโรคเทียม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปเพาะเชื้อในห้องปฏิบัติการจะบอกได้ว่านี่เป็นวัณโรคเทียมที่โตเร็วโตช้าแล้วก็ไวต่อยาตัวไหนนะครับนะ
ค่ะคุณหมอคะแล้ววัณโรคเทียมเนี่ยค่ะติดแตกต่างยังไงกับวัณโรคปกติที่เราจะรู้จักกันเพราะว่าวัณโรคปกติเนี่ยเขาสามารถติดต่อระหว่างคนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวัณโรคคนเนี่ยติดต่อระหว่างคนกับคนนะครับแล้วก็
ค่ะ
วัณโรคคนเนี่ยก็ต้องรักษานะครับเพราะไม่รักษามันก็จะแพร่เชื้อคนอื่นและอาจจะเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวัณโรคคนเนี่ยก็เป็นวัณโรคที่สำคัญนะครับพบบ่อยมากปีนึงเป็นแสนคนนะครับแต่วัณโรคเทียมเนี่ยนะพบไม่มากนะครับน้อยกว่าวัณโรคคนเยอะครับ
ค่ะ ค่ะวัณโรคเทียมเป็นแล้วถึงขั้นเสียชีวิตไหมคะคุณหมอแล้วในเรื่องของการรักษาเนี่ยมีแนวทางในการรักษายังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็วัณโรคเทียมอย่างที่บอกถ้าคนไหนที่ภูมิคุ้มกันต่ำๆซึ่งติดเชื้อ HIV ยังไม่ได้รักษาติดเชื้อวัณโรคเทียมเข้าไปก็มีโอกาสกระจายเข้ามาในกระแสเลือดกระจายไปอวัยวะต่างๆได้แต่คนทั่วไปอย่างที่บอกนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอยู่ที่ปอดมากที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกมีอาการไอมีเสมหะน้ำหนักลด
ค่ะ
มีไข้เบื่ออาหารอะไรพวกนี้แล้วก็ต้องตรวจด้วยการเพาะเชื้อนะครับเน้นว่าย้อมเชื้ออย่างเดียวไม่ได้บอกว่าเป็นวัณโรคคนหรือวัณโรคเทียมครับ
ค่ะแล้วรักษายังไงคะคุณหมอคะ
โอกาสรักษาก็ต้องอาศัยการเพาะเชื้อแล้วก็ตรวจความไวต่อยานะครับแล้วเลือกยาให้ตรงกับเชื้อนะครับคือว่าแต่ละเชื้อนี่ความไวต่อยาไม่เหมือนกันนะครับเชื้อนี่โหมีเป็นหลายเป็นสิบสิบยี่สิบเป็นร้อยเชื้อนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่ก่อโรคจริงๆก็มีประมาณ10กว่าเชื้อนะครับซึ่งมันก็แต่ละเชื้อนี่ก็รักษายากบางคนรักษาเป็นปีบางคนรักษาแล้วพอหยุดยาก็กลับมาเป็นอีกครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีแนวทางป้องกันไหมคะคุณหมอคะ
แนวทางป้องกันก็มันยากนะครับเพราะมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับอยู่ในดินอยู่ในน้ำหรือว่าเดินผ่านที่เขากำลัง
อ๋อ
ขุดดินนะครับ ถมดินอะไรพวกนี้แล้วก็มีน้ำพุมีเขาฉีดน้ำต้นไม้อะไรเนี่ยไอ้เชื้อซึ่งมันอยู่ในน้ำในดินมันก็ฟุ้งกระจายเข้ามาในอากาศเราหายใจเข้าไป แต่อย่างที่
อืม
อืม
บอกคนทั่วไปเนี่ยไม่เป็นไรหายใจเข้าไปมันก็หายใจออกมา
ค่ะ
มันไม่ก่อโรคแต่คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วมันก่อโรคได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แบบนี้มันก็เกี่ยวกับปอดเหมือนกับวัณโรคจริงๆใช่ไหมคะวัณโรคคน
ใช่คือมันดูถ้าเอ็กซเรย์ดูอาจจะแยกลำบากไปย้อมเชื้อดูก็เห็นเชื้อแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเชื้อวัณโรคจริงหรือว่าโรคคนหรือว่าโรคเทียม
อืม
ค่ะทราบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้แล้วเป็นเพศหญิงอะนะคะอยากจะให้คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังถึงกรณีผู้ป่วยหญิงท่านนี้ค่ะที่เขามีงานอดิเรกชอบทำสวนชอบปลูกต้นไม้อะค่ะแล้วก็ได้รับเชื้อติดเชื้อวัณโรคเทียมเนี้ยค่ะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบสักนิดนึงค่ะคุณหมอคะ
ใช่ครับคนนี้ก็อายุ60กว่าปีนะครับ
ค่ะ
ก็มาด้วยมี มีไข้มีไอมีเสมหะมากเลยนะครับน้ำหนักลดด้วยนะครับ
อืม
แล้วมาเอ็กซเรย์ปอดดูมันก็ผิดปกตินะครับเอาเสมหะไปย้อมเชื้อก็เจอเชื้อนะครับแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเชื้อวัณโรคคนหรือวัณโรคเทียมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเพาะเชื้อก็พบว่ามีวัณโรคเทียม3เชื้อเลย
โอ้
ในคนคนเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งปกติพบน้อยมากที่พบ3เชื้อในคนคนเดียวกันเป็นวัณโรคเทียมทั้งหมดนะครับนะฮะแล้วก็เอาไปเพาะเชื้อดูก็รู้ว่าเชื้อชื่ออะไรอะไรอะไรนะฮะ3
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เชื้ออันนี้แล้วก็ถามเขาว่างานอดิเรกเขาทำอะไรเขาบอกเขาชอบปลูก ชอบทำสวน
ค่ะ
ปลูกต้นไม้นะครับเขาก็เอาดินที่มาจาก
อืม
เอาปุ๋ยที่มาจากปุ๋ยคอกนะทำจากมูลวัวเนี่ย
ค่ะ
เอามาเทตามต้นไม้ต่างๆทุก2 เดือนนะครับทำมางี้ปีกว่าแล้วนะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็มาดูโอ้แล้วก็มีการศึกษาใน อเมริกานะครับในห้องปฏิบัติการก็เอาปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยที่เขามีขายทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ
เทลงไปในห้องเทลงไปในพื้นแล้วก็เอาอากาศที่ลอยขึ้นมาไปตรวจในห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
ก็เจอเชื้อวัณโรคเทียม10 กว่าชนิดเลยครับ
อืม
นะ และคนนี้ก็มี3ชนิดใน10 กว่าชนิดที่เขาตรวจเจอ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการเทปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยไม่ว่าปุ๋ยคอกวัวปุ๋ยอะไรก็ตามเนี่ยนะมันมีเชื้อโรคอยู่ ในปุ๋ยอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็ลอยมาในอากาศนะครับแต่คนทั่วไปเกษตรกรที่ไม่มีปัญหาเขาก็สูดดมเข้าไปก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่คนเนี้ยก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วมีโรคหลอดลมโป่งพองพอหายใจเข้าไปเชื้อมันก็ไปเกาะอยู่ในหลอดลมแล้วทำให้เกิดโรคได้
อืมค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
คุณหมอคะนานไหมคะกว่าอาการจะออกให้เห็นชัด
คงต้องเป็นหลายๆเดือนนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าหายใจวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เป็นไม่ใช่ครับ
อืม
ก็คือต้องเกิดจากการสะสม
ต้องบอกให้มันแบ่งตัวก่อนใช่ครับแบ่งตัวก่อนสะสมก่อนใช่
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าทำไร่ทำสวน
อืม
สวมหน้ากากอนามัยช่วยได้ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับสมมติถ้าคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมก็บอกเขาอย่าไปทำเลยให้คนอื่นทำแทน
อา
อืม
นะครับแต่ถ้าตัวเองต้องทำนะก็ต้องใส่หน้ากากแต่หน้ากากอนามัยธรรมดาก็อาจจะป้องกันได้
ค่ะ
50% นั่นเองแต่ถ้าต้องป้องกันจะป้องกัน
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องใช้หน้ากากที่เรียกว่า N95 ที่พวกหมอก็ใช้กันเวลาไปดูคนไข้เป็นโรคโควิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าใส่แล้วมันก็อึดอัดอยู่ ในท้องทุ่งท้องนาก็ลำบากครับคือจริงๆก็บอกว่าอย่าไปทำเลยให้คนอื่นทำแทนแต่คนไหนก็แข็งแรงดีให้เขาทำไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรรับรองได้
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดคนแข็งแรงไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ
ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีโรคอื่นๆเยอะก็อาจจะต้องระมัดระวังกันสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะนายแพทย์มนูญ
สวัสดีค่ะ
ลีชเวงวงศ์ค่ะหัวหน้าห้อง ICU เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและก็โรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะ